สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีกันจากฝรั่งเศสเหมือนเดิมนะคะ เมืองเซนต์มารีเลอแพนหมู่บ้านเอเพเซลนะคะ วันนี้มาพบกับช่องสาวสะตอสะใภ้ฝรั่งเศสเหมือนเดิมค่ะทุกคน หลังจากห่างหายลงคลิปกันไป 2-3 วันนะคะ เนื่องจากว่าไม่สบายอีกแล้วค่ะทุกคนก็เลยไม่ได้ทำคลิปลงนะคะ แต่ก็ยังตอบเม้นต์ยังอ่านเม้นต์ยังตอบเม้นต์ของเพื่อนๆทุกๆคนอยู่นะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ วันนี้ สาวสะตอจะมาขอเปลี่ยนแปลงตัวเองค่ะ เปลี่ยนแปลงตัวเองในที่นี้หมายถึง เปลี่ยนแปลงการเรียกชื่อขานชื่อตัวเองในคลิปในช่อง YouTube นะคะ จากสาวสะตอก็จะมาพูด จะมาเรียกตัวเองว่าเจตามชื่อเล่นจริงๆของเจนะคะ เนื่องจากว่า มีน้องๆ มีเพื่อนๆแนะนำกันเข้ามาค่ะว่าควรจะนะคะ ควรจะ เรียกแทนตัวเองว่าด้วยชื่อเพื่อที่จะได้รู้จักกันมากขึ้น แล้วก็สนิทสนมกันเร็วมากขึ้นนะคะ อันนี้ก็ต้องขอขอบคุณแล้วก็ สำหรับคำแนะนำขอบคุณสำหรับคำติชมแนะนำในสิ่งดีๆนะคะ อันนี้ก็น้อมรับค่ะ แล้วก็พร้อมจะเปลี่ยนแปลงนะคะ ก็ขอบคุณไปถึงสะใภ้เซอร์เบียด้วยนะคะ เพื่อนสาวตั้งแต่สมัยเรียนม.รามนะคะ 20 เกือบ 20 ปีแล้วค่ะที่รู้จักกัน แล้วก็ นางก็ ช่วยแนะนำเพื่อนๆจากช่องของนางนะคะ มาให้ดูมาให้ติดตามช่องของเจด้วยนะคะ อันนี้ต้องขอขอบคุณเพื่อนสาวมากๆเลยค่ะ จริงๆแล้วก่อนหน้านี้เพื่อนสาวก็ ช่วยเหลือในการแนะนำในการทำคลิปในการตัดต่อคลิป สอนในเรื่องของการทำปกคลิปนะคะ อันนี้ต้องบอกว่าขอขอบคุณมากๆเลยค่ะ เพราะว่า เพื่อนสาวคนนี้จะแนะนำ แต่สิ่งดีๆนะคะ สอนก็สอนแต่สิ่งดีๆค่ะ แล้วก็ ช่วยในหลายๆเรื่องนะคะ ซึ่งล่าสุดเมื่อ 2 วันที่ผ่านมาค่ะ นางได้ แนะนำเพื่อนๆในช่องหรือ FC ของนางนั่นแหละค่ะ มาให้มาติดตามช่องของเจนะ แล้วก็ แนะนำในสิ่งที่ ควรจะเป็น แต่สำหรับคนที่เข้ามาแล้วแบบ ไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะคะ ถ้าไม่ชอบไม่ติดตามก็อันนี้ก็เป็นสิทธิส่วนบุคคลค่ะ ไม่ว่ากันเนาะ วันนี้นะคะทุกคน วันนี้ ผู้ชายค่ะ ผู้ชายไปรับเจซี่แล้วนะคะ เนื่องจากว่า ทนคิดถึงเจ้าเจซี่เจ้าหมาขี้อ้อนไม่ไหวนะคะ รวมถึงเจด้วยค่ะ เจก็ ตอนนี้ก็รู้สึกคิดถึงเจ้าหมาขี้อ้อนแล้วเหมือนกันค่ะ เพราะว่า นางไปกับ ภรรยาเก่าของผู้ชายนะคะ ตั้งแต่วันที่ 7 มกราจนถึงตอนนี้ก็เกือบ 3 อาทิตย์แล้วค่ะทุกคน ก็เลยไม่ไหวแล้วค่ะ ไม่มีวี่แววว่าจะเอามาคืนไม่เอามาจะเอามานะคะ ผู้ชายก็เลยต้องไปรับเองค่ะ แล้วเดี๋ยว มาถึงยังไงแล้วเดี๋ยวจะ พาเจ้าเจซี่มาสวัสดีทุกคนนะคะ ตอนนี้ก็เดี๋ยวสาวสะตอขอออกไปส่งผู้ชายไปรับเจ้าเจซี่ก่อนค่ะอ๋อ เจไม่ได้ไปด้วยนะคะ เนื่องจากว่าไม่อยากไปเจอ ภรรยาเก่าของผู้ชายค่ะ คือเหมือนกับสอนศีลไม่กินกันเนาะ <laughs> ก็เลยไม่ไปดีกว่าค่ะทุกคน ไปส่งผู้ชายไปรับเจซี่แล้วนะคะทุกคน เจก็เลย มีเวลาว่างในช่วงรอผู้ชาย ไปรับเจ้าเจซี่นะคะ มีเรื่องจะมาเล่ามาแชร์ให้ฟังกันค่ะ คือวันนี้ค่ะทุกคนเอาใหม่ไม่ใช่ค่ะ เมื่อเดือนธันวาวันที่15ค่ะทุกคน เมื่อวันเดือนธันวาวันที่15นะคะ ผู้ชายได้รับบิลค่าน้ำประจำปี 2022 ค่ะทุกคน จริงๆแล้วอ่ะต้องจ่ายก่อนวันที่ 29 ธันวาค่ะ แต่เนื่องจากว่า มิเตอร์น้ำค่ะทุกคน มิเตอร์น้ำแปลกๆ ก็เลยมานั่งเช็คดูย้อนหลังไปประมาณ 5 ปีนะคะ โดย เอามิเตอร์แต่ละปีค่ะมาเทียบ ยังติดสาวสตออยู่ คลิปนี้และก็คลิปถัดๆไปอาจจะมีแบบ สาวสตอบ้างเจบ้างนะคะ ก็เดี๋ยวจะพยายามปรับไปนะคะ เพราะว่าเรียกตัวเองว่าสาวสตอจนคุ้นชินแล้วค่ะทุกคน ก็เดี๋ยวจะพยายามปรับเปลี่ยนมาเป็นชื่อตัวเองนะคะ ตามที่น้องๆเพื่อนๆแนะนำมานะคะ มิเตอร์น้ำบ้านผู้ชายอะค่ะ ก่อนที่สาวสตอจะมาอยู่ที่เนี่ยค่ะ ย้อนหลังไปอะต่อปีนะคะ ที่นี่เขาจะจ่ายค่าน้ำกันเป็นปีเนาะ ปีหนึ่งก็เฉลี่ยแล้วก็จะอยู่ที่ประมาณ 90 ถึง 100 หน่วยนะคะ มีอยู่ปี 2021 ที่ใช้อยู่ 72 หน่วยค่ะ แล้วมาล่าสุดค่ะทุกคน ล่าสุดเมื่อวันที่ 15 ธันวาที่ผ่านมาค่ะ ใบเรียกเก็บค่าน้ำประจำปีมาค่ะทุกคน แต่ว่า หน่วยอยู่ที่ 292 หน่วยค่ะทุกคน ซึ่ง มากกว่า 4 ปีที่ผ่านมาอีกค่ะ ก็เลยสงสัยกันค่ะทุกคนว่าทำไมอยู่บ้านคนเดียว คือปีที่แล้ว ปี 2022 อะค่ะ เหมือนปี 2022 อะค่ะทุกคน สาวสตอ อุ้ย ไม่ใช่ค่ะ เจค่ะ เจมาอยู่ฝรั่งเศสเริ่มตั้งแต่เดือนเมษา ตีว่าเมษาต้นเดือนเนาะ เพราะว่ามาวันที่ 4 จนมาถึงวันที่ 15 ธันวาที่เขาอ่านมิเตอร์ครั้งล่าสุดอะค่ะ 15 เขามาอ่านมิเตอร์วันที่ 15 ธันวาแล้วก็ออกบิลเลยนะคะ จำนวนหน่วยน้ำที่ใช้ไปอยู่ที่ 292 หน่วย ซึ่งมากผิดปกติค่ะทุกคน มากกว่า 4-5 ปีที่ผ่านมารวมกันเลยนะคะ ก็เลยต้องมาเช็คหน่วยมาตรน้ำค่ะทุกคน โดยการมุดลงไปค่ะ คือมาตรน้ำของที่นี่เขาจะอยู่ในท่อ ขุดดินลึกประมาณเมตรหนึ่งนะคะ แล้วก็อยู่ในท่อปูนซีเมนต์นะคะ แล้วก็ข้างล่างก็ประมาณเมตรหนึ่ง แล้วก็คิดว่าสงสัยว่าตอนที่มาดูมิเตอร์น้ำมาเช็คมิเตอร์น้ำอะค่ะ เจ้าหน้าที่น่าจะไม่ได้ลงไปดู แล้วก็เป็นช่วงที่อากาศหนาวมีหิมะ เริ่มมีหิมะลงจนช่วงเดือนธันวาที่ผ่านมานะคะ แต่ก็ยังไม่เยอะนะ คิดว่าน่าจะมองตัวเลขมิเตอร์คลาดเคลื่อนค่ะ เราก็เลยลงไปในท่อเพื่อดูถ่ายมิเตอร์มาเช็คดูกับมิเตอร์ที่มันเป็นประวัติการใช้น้ำอยู่นะคะทุกคน ก็เลยทำให้ถึงบางอ้อค่ะทุกคน เป็นตามที่คาดไว้จริงๆก็คือ คิดว่านะคะ คิดว่าเจ้าหน้าที่น่าจะจดมิเตอร์น้ำผิดพลาดจากหนึ่งเลขมาตรน้ำนะคะ ที่ถูกต้องอ่ะเป็น 14333 แต่เจ้าหน้าที่จดเป็น 16333 ค่ะทุกคน พลาดไป 200 หน่วยค่ะ ซึ่งนั่นเป็นเหตุผลที่ทำให้หน่วยน้ำหน่วยการใช้น้ำเยอะมากนะคะของปี 22 นี้นะคะ ก็เลยผู้ชายก็เลยโทรไปหาเจ้าหน้าที่การประปาของที่นี่ค่ะทุกคน เจ้าหน้าที่ก็เลยนัดเข้ามาเพื่อตรวจเช็คมิเตอร์อีกรอบนึงค่ะทุกคน ก็เป็นอันว่าได้นัดแล้วก็มาดูพร้อมกันทั้งผู้ชายแล้วก็เจ้าหน้าที่ประปาค่ะทุกคน ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็อธิบายอย่างที่เราสันนิษฐานเลยค่ะ ก็คืออ่านมิเตอร์คลาดเคลื่อนจริงๆค่ะ คือจากที่เราดูวันนั้น วันที่สาวสตอลงไปถ่ายรูปนะคะ ถ่ายรูปมิเตอร์นะ แล้วก็ <coughs> วันที่เจ้าหน้าที่ประปามาตรวจอะค่ะ คือห่างกัน 3 วัน ก็ทำให้มิเตอร์ขึ้นมาอีก 1 หน่วย เพราะว่า <laughs> ที่นี่จะใช้น้ำน้อยมากค่ะทุกคน เพราะว่าเอาจริงๆอะคือเหมือนสาวสตออะจะอาบน้ำทุกวันอยู่แล้ววันละ 2 ครั้ง หนาวยังไงถึงตอนนี้หิมะตกยังไงนะคะทุกคน สาบานได้เลยค่ะว่าวันละ 2 ครั้ง เป็นมนุษย์ที่ไม่อาบน้ำแล้วอยู่ไม่ได้ แต่โชคดีตรงที่ <laughs> มันมีน้ำอุ่นเนาะที่นี่ ถ้าเกิดเป็นเมืองไทยก็ช็อกแน่ๆค่ะ เพราะว่าหนาวมาก ส่วนผู้ชาย <laughs> สารภาพแล้วก็ให้พูดออกกล้องได้ออกช่องได้นะคะว่านางอาบน้ำครั้งวันละ 1 ครั้งแค่นั้น ถ้ายิ่งเป็นวันเสาร์อาทิตย์ รวบยอดค่ะทุกคน รวบยอดอาบวันอาทิตย์วันเดียว เพราะว่านางบอกว่าอยู่บ้านก็เหงื่อก็ไม่ออก หนาวก็หนาวไม่ได้ออกไปไหน ไม่สกปรก ยังไงทดสอบกลิ่นนางได้นางไม่เหม็น นางพูดอย่างนี้นะคะทุกคน ก็เลยอาบน้ำ <laughs> วันเสาร์อาทิตย์นางจะรวบยอดอาบน้ำวันเดียวคือวันอาทิตย์ ส่วนเจนะคะ ส่วนเจก็เหมือนที่บอกค่ะ หนาวยังไงหิมะตกยังไงก็วันละ2ครั้งเหมือนเดิม ส่วนผมถ้าปกติจริงๆแล้วคือจะวันเว้นวัน แต่ถ้าเกิดมาอยู่นี่ช่วงนี้ก็ 2-3 วัน1ครั้งค่ะทุกคนไม่ไหวจริงๆค่ะ ทีนี้นั่นก็คือสาเหตุนะคะทุกคนว่าทำไมมิเตอร์น้ำถึงได้แพงมาก เพราะความผิดพลาดในการจดมิเตอร์น้ำค่ะทุกคน หลังจากเจ้าหน้าที่มาตรวจมิเตอร์ใหม่นะคะทุกคน เจ้าหน้าที่ก็ให้ทางผู้ชายค่ะไปเขียนคำร้องเพื่อขอตรวจสอบมิเตอร์แล้วก็อ่านมิเตอร์ใหม่นะคะทุกคน ก็เป็นอันว่าหลังจากที่เขียนใบคำร้องไปวันนั้น ผู้ชายก็เพิ่งได้รับจดหมายแจ้งค่าน้ำใหม่ค่ะทุกคน แจ้งค่าน้ำใหม่ก็คือจาก 292 หน่วยณวันนั้นนะคะ ก็เหลือแค่ 92 หน่วยค่ะทุกคน เพราะว่ายอดมันดิฟกันอยู่ 200 หน่วย เนื่องจากดูตัวเลขพลาดนะคะ ก็ยอมรับตอนนั้นผู้ชายช็อกมากค่ะ เพราะว่านางบอกว่าตั้งแต่ซื้อบ้านหลังนี้มาก็เป็น 10 ปีแล้ว ก็ยังไม่เคยจ่ายค่าน้ำแพงขนาดนั้นนะคะ ต่อปีนะ เขาก็จ่ายอยู่ประมาณ 80 90 100 หน่วยประมาณนี้นะคะ แต่พอมาเจอใบแจ้งยอดค่าน้ำปีล่าสุดก็ถึงกับช็อก เจก็รู้สึกช็อกนะคะทุกคนว่าทำไมถึงแพงขนาดนั้น หรือว่าเพราะเรามาอยู่ที่นี่และเราด้วยความที่เราเป็นคนไทยติดนิสัยตอนอยู่ไทยอะไรเงี้ยค่ะ ก็ต้องอาบน้ำเช้าเย็นนะคะ เพราะว่าไม่อาบไม่ได้ค่ะ ทีนี้รู้สึกโทษตัวเองก่อนเลย เจรู้สึกต้องโทษตัวเองก่อน เพราะว่าเผื่อว่าการใช้น้ำของเราการอาบน้ำของเรา เพราะว่าเจเป็นคนที่อาบน้ำนาน ยิ่งวันไหนที่สระผมนะคะทุกคน ผู้ชายจะบ่นตลอดเลยค่ะว่าอาบน้ำนานมากเป็นครึ่งชั่วโมงอะไรเงี้ยค่ะ จริงๆไม่ได้ขัดขัดถูๆเลยนะคะ คือเป็นคนที่เอื่อยเฉื่อยอะค่ะทุกคน ก็เลยใช้เวลาในห้องน้ำนานนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็โทษตัวเองไว้ก่อนค่ะว่าการที่เรามาอยู่ที่นี่แล้วก็อาบน้ำเช้าเย็นทำให้น้ำเขาเปลืองหรือเปล่า หรือว่าทำกับข้าวล้างของในครัวบ่อยหรือเปล่า เพราะว่าที่นี่มันจะมีเครื่องล้างจานใช่ไหมคะทุกคน แต่ว่าถ้าเป็นจานใบ2ใบหรือว่าทัพพีอันนึงหรืออะไรก็แล้วแต่ ก็คือจะล้างกับมือ ซึ่งผู้ชายก็จะบอกว่าไม่ต้องล้างหรอกใส่ไว้ในเครื่อง แล้วเดี๋ยวรอให้มันได้เยอะๆเต็มเครื่องแล้วก็ล้างทีเดียว แต่ด้วยความที่เราติดนิสัยค่ะทุกคน ตั้งไว้ไม่ได้ อยู่ในอ่างในซิงค์ไม่ได้ก็ต้องล้างเหลือชิ้นสองชิ้นก็ต้องล้างเงี้ยค่ะ ก็เลยคิดว่าเอ๊ะหรือว่าการใช้น้ำของเราที่เราใช้ที่เนี่ยมันทำให้น้ำเขาเปลืองหรือเปล่านะคะ บ้านเพื่อนๆเป็นกันอย่างนี้ไหมคะ เคยเจอไหมที่ เจ้าหน้าที่จดมิเตอร์หรืออ่านมิเตอร์ผิดพลาดขนาดนี้นะคะ เพราะว่าเห็นเคยอ่านเจอในกลุ่มสะใภ้ฝรั่งเศสเหมือนกันนะคะทุกคนว่ามีการที่เจ้าหน้าที่ออกบิลค่าไฟฟ้าหรือค่าน้ำผิดนะคะคลาดเคลื่อนจากความเป็นจริงเนาะอันนี้เราไม่ได้โทษหน่วยงานนะคะ แต่หมายถึงว่าความผิดพลาดมันเกิดขึ้นได้ เพื่อนๆคนไหนเคยเจอบ้างหรือเปล่าคะหรือว่าเพื่อนๆในไทยหรือว่าในเพื่อนๆจากต่างประเทศจาก ต่างแดนที่อยู่ ในต่างแดนเคยเจอแบบนี้กันบ้างหรือเปล่า ลองมาแชร์ข้อมูลกันนะคะ ของสาวสตอรอบนี้ก็ สาวสตออีกแล้วจริงๆค่ะทุกคนของเจรอบนี้ก็แก้ไขเรียบร้อยค่ะ วันนี้เพิ่งได้รับบิลใบใหม่ เดี๋ยวต้องไปจ่าย ก่อนสิ้นเดือนนี้นะคะทุกคนก็เคลียร์แล้วค่ะก็ดีกว่าไม่แย้งไม่เขียน ไม่แย้งไปแล้วจ่าย200กว่า หน่วยนะคะ ซึ่ง200กว่าหน่วยเนี่ย200กว่าหน่วย ตามจำนวนเงินบิลที่ผิดนะคะ อันนี้สาวสตอถือบิลอยู่ด้วยนะคะ อันนี้คือบิลใบผิดนะ แล้วก็อันนี้บิลใบใหม่ที่ได้รับวันนี้นะคะทุกคน บิลใบผิดเนี่ย ถ้าสมมุติว่า เป็นยอด292 หน่วยอะค่ะ จำนวนเงินที่ต้องจ่ายรวมถึงค่า ภาษีแล้วหรือค่า service แล้วเนี่ยนะคะ เห็นไหม เห็นกันไหม นี่นะคะ อยู่ที่ 429 ยูโรกว่าๆนะคะ ซึ่ง ถ้าเป็นเงินไทยแล้วก็เยอะเหมือนกันนะคะทุกคน เป็นหมื่นเลยนะ เป็นหมื่นกว่าด้วยนะ <laughs> ซึ่งมันเยอะมากเลยค่ะทุกคน แล้วก็พอแก้ไขอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่นะคะใบใหม่ ใบที่ถูกต้องที่เพิ่งได้รับมานะคะ 89 ยูโร เอ้ย 89 หน่วย โทษทีค่ะ แล้วก็เป็นจำนวนเงิน 189 ยูโรค่ะ ซึ่งมันต่างกันมากกับใบแรกนะคะทุกคน แต่ไม่เป็นไรค่ะทุกคน ตอนนี้ได้ใบใหม่มาแล้ว ได้บิลค่าน้ำใบใหม่มาแล้วนะคะ ใบที่ถูกต้องนะ ก็เดี๋ยวจะไปจ่ายนะคะอ๋อ ไม่สิ บางจากผู้ชายบอกว่าจะตัดผ่านบัตรนะคะ จ่ายผ่านแบงค์ เพราะว่าไม่น่าจะไปจ่ายทัน เพราะนางต้องทำงานทุกวันค่ะ ก่อนสิ้นเดือนนี้นะ ก็เลย ตัดจบปัญหาเรื่องค่าบิลค่าน้ำไปค่ะทุกคน ตอนแรกก็ช็อก ตอนแรกก็เครียดยอมรับว่าผู้ชายเครียดมากค่ะทุกคน ที่ค่าน้ำแพงขนาดนี้เอาง่ายๆนะคะทุกคน 430 ยูโร ตีคร่าวๆเลยนะคะ 430 ยูโร ซึ่งตีเป็นเงินไทยแล้วแบบ คูณ 36 เข้าไปนะคะทุกคนก็ แพงมากค่ะ ถ้าเกิดว่ายอมจ่ายไปโดยที่ไม่เขียนคำร้องไปแย้งนะคะทุกคน โอเค แล้ว จบเรื่องน้ำไปค่ะทุกคนหายเครียดแล้วค่ะ ตอนนี้หายเครียดเพราะว่าถ้าต้องไปจ่าย 400 ยูโรก่อนสิ้นเดือนนี้ คิดว่า เงินที่ต้องเก็บไปเมืองไทยก็ต้องลดลงอีกค่ะ เพราะว่าตอนแรกคือสาวสตอจะเป็นคน plan ค่าใช้จ่ายนะตอนนี้นะคะว่าเราจ่ายอะไรยังไงได้บ้าง ประหยัดอะไรได้ก็ประหยัด งดอะไรได้ก็งด อะไรที่ไม่จำเป็นก็ไม่ต้องซื้อประมาณนี้ค่ะทุกคน ระหว่างรอผู้ชายกลับมาเดี๋ยวเจขอ ไปทำอาหารเย็นก่อนนะคะทุกคนแล้วเดี๋ยว มาเจอกันตอนอีกทีหนึ่งตอนเจ้าเจสซี่กลับมานะคะ นี่ค่ะ หน้าตาอาหารข้าวหวานวันนี้นะ ฝีมือผู้ชายค่ะทุกคน เนื่องจากว่าผู้ชายบอกว่าวันนี้ฉันจะบริการเธอเองนะ ก็เลย นี่ค่ะ ตามนี้เลยทุกคน
อิ่มแล้วค่ะทุกคน ตอนนี้ผู้ชายพาเจ้าเจซี่ไปอาบน้ำอยู่ด้านบนนะคะ เนื่องจากว่ากลิ่นไม่ค่อยโอเคค่ะ น่าจะยังไม่ได้อาบน้ำตั้งแต่ไปจนถึงตอนนี้ที่ไปรับกลับนะคะ หากใครคิดถึงเจ้าเจซี่ก็เดี๋ยวจะพามาเจอจะพามาโชว์ตัวหลังจากห่างหายไปประมาณเกือบ 3 อาทิตย์นะคะ แล้วเดี๋ยวมาเจอกันกับเจ้าเจซี่ในคลิปหน้าค่ะ ส่วนคลิปนี้เจฝากไว้ด้วยนะ หากใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องสาวสตอสะใภ้ฝรั่งเศสด้วยนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้าอ้อขอบคุณนะคะ ขอบคุณสำหรับคอมเมนต์คำแนะนำดีๆ จาก FC น้องใหม่ จากช่องสไปเซอร์เบีย แล้วก็ FC คนเก่าๆนะคะ ที่ยังอยู่กันเหนียวแน่นนะคะ ยังส่งกำลังใจให้กันอยู่นะ FC เก่าที่น่ารัก แล้วก็ FC ใหม่ที่เพิ่งมาติดตามกันนะคะ มีอะไรแนะนำได้ แต่ไม่ใช่ยิ่งทำให้มันแย่ลงถูกไหมคะ โอเคสำหรับคลิปนี้ฝากกันไว้ด้วยนะคะ หากชอบก็กดไลค์กดแชร์เหมือนที่บอกนะคะ อย่าลืมกดติดตามนะ แล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย à bientôt au revoir.